สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวเกมไม่ใช่ gaming สินาโดพาบ้าทุกท่านนะครับเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับนะแต่ โปรไฟล์เกี่ยวกับ intro ยังใช้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ยังทำ intro ใหม่ไม่เสร็จนะครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์นะก็วันที่5นะครับนะวันเสาร์นี้นะครับนะก็ มีโปรเจกต์ไปบ่อตกกุ้งบ่อเฮงนะครับบ่อตกกุ้งเฮงนะครับแต่ชื่อหน้าร้านจะเขียนว่า บ่อตกกุ้งในหัวนะครับอยู่ตรงข้ามกับแมคโครปทุมธานีนะครับนะ นี่ อยู่แถวๆกับใกล้ๆกับสะพานปทุมหนึ่ง เพิ่งไปจัดมาครับนี่ วิงวับวิงวับนะครับเจ้า weebass นะครับนะอันนี้จะเป็นเจ้า weebass Red Dragon นะครับนะนี่ หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับนะสินค้าค่อนข้างจะจำกัดแล้วนะครับตัวนี้ผมได้มาที่ร้านนครฟิชชิ่งนะครับนะจะอยู่ที่ ไม่เกิน5ใบแดงไม่เกิน5ใบแดงนะครับนะ นี่ weight นะครับเป็น weight UL นะครับ โอ้ 1.8 นะครับผมเอาไว้แบบว่าชั่งสูงๆนะครับนะแบบชั่งสูงๆเลย คันแบบอ่อนดีมากผมชอบมากเลย เป็น weight UL นะครับปลาย solid นะครับเป็นปลาย solid คาร์บอนเป็นคาร์บอนตันนะครับนี่ โอ้โห โคตรเหนียวนะแต่ความเหนียวนี่คือคำว่าโคตรเหนียวนี่คือในการใช้ในการยกกุ้งไม่ใช่การแบบว่าวัดโหดๆแรงๆอะไรอย่างนี้บางทีมันมีโอกาสหักได้นะครับเราต้องรู้ข้อจำกัดของคันในแต่ละ weight อย่างนี้จะเป็นเจ้า Red Dragon UL ตัว Red Dragon เนี่ยตัว Red Dragon เขา weebass Red Dragon เนี่ยเขาจะเป็น weight UL ซึ่งพอมันเป็น UL เหมาะกับอะไรหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ใช่สายวัด นะครับอาจจะวัดแต่ไม่ได้วัดแบบปุ๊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 บอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ประมาณนี้ยกยกยกปุ๊บ ยกช่างแล้ว ตวัดขึ้นประมาณนี้ครับนะนิดหน่อย เพราะว่าปลายคันเขาค่อนข้างแบบว่าเอาไว้ชั่งกุ้งแบบเอ้ยกุ้งกินอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเดินหรือยังไงมันไวนะครับนะ อารมณ์เหมือนเจ้ากระทิงดำนะครับนะใครใช้พวกแบล็คแพนเทอร์หรือว่าพวกกระทิงดำนะครับจะรู้เลยนะครับนะผมน่าจะรู้กันนะครับว่าความอ่อนเนี่ยมันดียังไง แต่ในความอ่อนมันมีข้อเสียครับใช่ ก็คือมันอ่อนนะครับด้วยความที่มันอ่อนนะครับ มันอาจจะมีความ ยืดหยุ่นเยอะจนเกินไปบางทีจังหวะเราวัดอย่างเงี้ย มันอาจจะหักได้ พอสายวัดโหดๆเนี่ยผมว่าไม่น่าเหมาะนะครับนะเหมาะกับแบบว่างานที่เราต้องการแบบวันนั้นเราอาจจะไม่ใช่สายโหดเราต้องการแบบว่าชิวๆแค่ตวัดเฉยๆตวัดข้อมือเบาๆนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมจะพกไป2คันนะครับนะ ผมจะพกไป2คันก็คือคันบิวไฟเบอร์ผมมันจะสั้นประมาณ 1.5 นะครับนะ แต่ด้วยความที่เป็นไฟเบอร์มันจะมีความกึ่งอ่อนก็จะอยู่ประมาณ L สามารถแบบกรุบอย่างนี้ได้แบบ วัดติดข้อติดแบบหนวดติดปลายติดตะเข็บมันติดอะไรก็ว่าไปนะครับนะมันจะดีกว่า แต่เงี้ยเจ้า Red Dragon เนี่ยเหมาะกับงานอะไรเหมาะกับการ ชั่งกุ้งเบาๆหรือว่าสายที่แบบ ชิลๆไม่ต้องออกแรงเยอะปุ๊บแค่นี้เองนะครับนะ เล่นทานาโกะได้นะไอ้นี่เล่นทานาโกะได้เอาไปเล่นทานาโกะได้ ถือว่าเอาไปดัดแปลงเล่นทานาโกะได้ด้วยนะครับใครแบบสายตกปลาซิวเนี่ย น่าจะสนุกเลยแต่ถ้าผิดคิวมาก็ไหวครับแต่ยกไม่ได้ นะครับแต่มันยกไม่ได้ คันเบานะ เบาถือว่าเบาเลย ถือว่าเบาเบามากๆด้วยความที่เขาออกแบบมันเป็นคันตกกุ้งอยู่แล้วอ่ะมันจะต้องมีความเบามันจะไม่เหมือนชิงหลิวที่แบบ ชิงหลิวทั่วไปนะครับก็จะมีค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงแต่ก็แลกมากับความเหนียวและเวทที่แข็งขึ้นนะครับนะ แต่อย่างนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอน 99% เนาะ ที่เขาระบุไว้แต่ผม น่าจะเป็นคาร์บอน ผสมไฟเบอร์ด้วยหน่อยๆครับเพิ่มอรรถรสในการใช้งานนะครับนะ น่าจะผสมด้วยแหละ ตูดเป็นตูด ทรงร่ม ผมจะเรียกทรงร่มนะทรงร่มธรรมดาทั่วไปเลย ทรงลูกข่าง นี่หมุนได้ด้วยเป็นไง ของแท้ <laughs> นะครับ นี่ครับแบงค์คันเรามาดู ทีละท่อน หนึ่ง ครับ ว้าวแต่อันนี้ท่อนบนผมถอดออกไม่ได้นะเพราะว่าผมทำการมัดปมไปแล้วมันจะถอดไม่ได้นะครับนะ นี่ โอ้ผมถูกใจมากเลยนะครับคันนี้นะ ชอบตรงที่ว่าเขาเป็น solid carbon นี่แหละ แหม แต่เราก็จะเล่นโหดไม่ได้นะครับเราต้องเล่นให้มันพอดีกับงานของเขานะครับนะ ถามว่ามันหักมันเสียดายไหมผมบอกเลยนะว่าเสียดายแน่ๆครับโดยเฉพาะคันที่เขาหาซื้อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แน่นอนคนที่สายสะสมหรือคนที่แบบอาจจะแบบใช้คันนั้นมานานแล้ววันดีคืนดีมันหักเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกแบบ โอ้ยไม่นะคันกูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยมี อารมณ์แบบนั้นก็คือคันอีเหลืองผมนะครับนะ เป็นคันตั้งแต่ผมทำคลิปตกปลาแรกๆ แล้วก็ไอคันสไลด์อ่ะ คิดถึงมันมากจนผมซื้อ31ของโซกาเนี่ย ผมติดใจมากเลยนะของโซกา มันดีนะ แต่ด้วยความที่มันมีอายุการใช้งานที่สั้น เราก็ต้องทำใจเรื่องนี้นะครับนะ แต่ก็แลกมากับราคาที่ถูก weebass ก็ถือว่าผมก็ ถือว่าเป็นแบรนด์ไทย ผมไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์ไทยแท้ไหม เห็น บางทีบางคนก็บอกว่าเป็นของสิงคโปร์กับไทยร่วมมือกัน แต่อันนี้ผมตีซะว่าเป็นแบรนด์ไทยบ้านเราแล้วกันนะครับ เป็นแบรนด์คนไทยแล้วกันเนาะ คือถือว่า weebass เนี่ยผมก็ใช้ของเขามาเยอะ แล้วรอกเนี่ยผมก็มีทั้งซ่อมลูกค้าเอามา turn หรือลูกค้า เอามาปล่อยต่อ ผมก็ตอนนี้ผมก็ขายรอกมือสองแล้วนะครับ แต่นานๆจะทำทีนะครับ วันไหนมีงบ ผมก็รับ วันไหนไม่มีงบ ช่วงไหนไม่มีงบผมก็ไม่เอา ไม่รับ ผมก็ตกปลาทำงานธรรมดาทั่วไปหาตังค์เหมือนเดิม เพราะตอนนี้ผมมีโปรเจกต์เสือภูเขา นี่เสือภูเขาสักคันนะครับนะ อยากได้เสือภูเขาสักคันไว้ปั่นปั่นโหดๆนะครับนะ แต่นี่ก็เป็นคันตกกุ้งคันแรกในชีวิตเลยนะครับนะ ที่ซื้อแบบจริงจัง คือปกติผมจะซื้อแต่ชิงหลิวธรรมดามาทำเป็นคันตกกุ้งไง นึกออกไหม หรือว่าบางทีผมขี้เกียจพกไปอย่างเงี้ยก็เดินแม่งเข้าบ่อไปเอาคันที่บ่ออะไรมาใช้นะขี้เกียจต่อนู่นนี่นั่นยุ่งยากนะครับนะ แต่อย่างอันนี้ผมทำเซตไว้แล้ว ตะขอก็จะเป็นทรงเซเว่น เป็นเบ็ดตาไก่นะครับนะ เป็นเบ็ดตาไก่ เป็นน้าที่บ่อท่านหนึ่งให้มา ตอนนั้นผมก็ปั๊มปั๊มเป๋อๆไม่ได้ด้วยความที่ไม่ได้ตกกุ้งหลายปีนะครับนะ ก็งงงหน่อยครับว่าตั้งทุ่นยังไงดีวะ ผมต้องทำยังไงดีวะ น้าเขาก็ให้มานะครับนะ เป็นเบ็ดทรงเซเว่น แล้วก็จะมีเบ็ด ทรงธรรมดาทั่วไปที่ใช้ในบ่อตกกุ้งที่ไม่ใช่การใช้ตะขอตกกุ้งแม่น้ำใช้นะครับนะ ผมถือว่าผมถูกใจมากๆนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับนะ แต่ก็ต้องไปดูหน้างานนะครับว่า action เขาจะเป็นยังไง มันจะอ่อนสมชื่อ UL ไหม ผมค่อนข้างชอบนะ ถ้าคันมันอ่อนนะ เพราะหนึ่ง ผมจะติดนิสัยอย่างหนึ่ง เวลาผมวัดกุ้ง ผมจะเป็นอย่างนี้ คือจะแข็งจะคันแข็ง หรือว่าคันอ่อน ผมจะเป็นอย่างนี้ ผมจะแบบไม่ได้วืดไปอย่างนี้นะ ของคนอื่น ผมจะแบบ เหมือนคนขี้เกียจสะบัดอะ แค่นี้แหละ แค่นี้เอง ผมไปบ่อนี้มาเทสมาก็หมดไปหลายร้อยนะ <laughs> ไปทีละชั่วโมงวันละชั่วโมงชั่วโมงนะครับนะ เพราะว่าผมก็อยากจะรู้ว่ากุ้งบ่อเนี้ย บ่อในบ่อแห้งเนี่ยเขากินยังไง หรือว่าลักษณะการ ที่เขาแบบเดินการเดินของกุ้งเนี่ยมันเดินแบบไหนเพราะว่าแต่ละบ่อบางคนอาจจะบอกกุ้งไหนๆมันก็เดินเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่นะครับ บ่อแต่ละบ่อเนี่ยเขาจะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับบางบ่อเขาตรงร่องกลางมันจะเป็นหลุม ลงไปหน่อย เราก็ต้องไปวัดอีกแต่ถ้าบ่อเฮงเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะแบบราบไปเลย ถ้าเท่าที่ผมชั่งมานะเท่าที่ผม ชั่งทุ่นมานะครับนะมันจะค่อนข้างเสมอกันเลยแหละแทบจะเสมอกันเลยแต่มันจะมีอยู่2จุดก็คือหัวกับท้ายบ่อมันจะ ไม่เท่ากัน อาจจะมีแบบบางทีมันอาจจะแตกข้างล่างหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจแล้วมันจะเป็นหลุมหน่อยๆนะครับนะ แล้วทีเนี้ย กุ้งบ่อเฮงเนี่ยถ้าที่ผมตกมาผมหมด เอาจริงๆถ้าผมไม่ไปตกทีละวันทีละวันละชั่วโมงเนี่ยผมสามารถตกโปรเขา ได้วันหนึ่งเลยเต็มเต็มวัน เต็มเต็มตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิดนะครับแต่ว่าผมอยากจะค่อยๆไปแล้วก็ลองแบบไปศึกษา การเดินกุ้งของบ่อนี้ก่อนนะครับนะผมถึงยอมลงทุนเสียเงิน วันละร้อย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 นะครับนะแต่ว่าก็ถือสำหรับผมถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าผมก็ รู้จับจังหวะได้แล้วว่าเฮ้ยควรจะอยู่ ตรงไหนควรจะตกยังไงหรือเราควรจะชั่งทุ่นยังไงให้เหมาะกับแต่ละบ่อ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่า บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ย บ่อไหนมันก็เหมือนกันแหละนี่กูตกกุ้งแม่งมา30 ปีแล้ว10 20 ปีอะไรก็พูดไปนะครับแต่ประสบการณ์ของผมมันคนละแบบกับคุณหรือกับน้าหลายๆท่าน คืออย่างผมเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวร้อนง่าย <laughs> คือผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวร้อนง่ายนะครับนะถ้าเจอกุ้งกวนเอาผมพูดหยาบๆเลยถ้าเจอกุ้งกวนตีนนะ แบบเดินแบบ ตอดทุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บลอยเงี้ยไอ้เราก็เฮ้ย จะเอาไงดีวะ จะชั่งหรือจะปล่อยยาวก่อนปล่อยยาวหรือยังไงไอ้เราก็เอ๊ะ ยังไงดีวะไอ้ผมก็ขี้หงุดหงิดด้วยแล้วแม่งก็กลายเป็นว่า <laughs> กุ้งแม่งหมูแบบมวย ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็หายไปนานเลยนะไอเราก็นัวไม่กินพอเราวางคันปุ๊บแม่งทุ่นเดิน <laughs> เหี้ย เหมือนมันเดินชนหรือมันอะไรสักอย่างนั่นแหละครับนะโอ้จอมืดตายแล้ว มันเหมือนมันอะไรสักอย่างอ่ะ เราก็ไม่ได้ตกนานเราก็หงุดหงิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่5นะครับอันนี้แค่ว่ามารีวิวคันนะครับตัวนี้ไม่เกิน5ใบแดงนะครับแล้วแต่ที่ แต่อย่างผมได้มา350 บาทนะครับนะไม่เกินนี้นะครับ350 บาทหน้าร้าน400แล้วแต่ที่นะครับ500ก็มีนะครับแล้วแต่ว่าบางร้านเขาสั่งมาแล้วเขาเอามาขายเอากำไรเขาไม่ได้รับมาจากบริษัทโดยตรงนึกออกไหมเขาอาจจะแบบสั่งมาจากร้านอื่นเพื่อมาทำกำไรอีกทีนึงเราก็ต้องเข้าใจนะครับนะ แต่ผมบอกเลย ถ้ามันเป็นสีเขียวเนาะ มันจะเป็นอะไรที่ ถูกใจผมมากผมชอบสีเขียวแต่ผมไม่เหนียวซับ <laughs> ละลายซับตัวดีเลยเนี่ยผมเนี่ย นี่ครับ weebass Red Dragon เหนียวเหนียวโหดโหด UL เก็บเข้ากล่องครับ นี่ นะแกแถม ที่ใส่มาด้วย แต่ผมต้องไปทำเป็นโฟมกันกระแทกเองอีกทีนึงนะครับนะไปแล้วครับเจอกันใหม่